สวัสดีค่ะ พีพี ปุญญ์ปรีดีค่ะ ความฝันในตอนเด็กเราดูละครอะแม่เราชอบดูละครมากค่ะ ทีเนี้ยหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าแม่เขาดูละครแล้วเขามีความสุขเขายิ้มได้ วันหนึ่งเราก็อยากไปอยู่ในจอให้แม่เห็นเราในจอแล้วก็มีความสุขบ้างเหมือนกันค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่อยากเข้าวงการบันเทิงเลยคือตอนเด็กๆที่เรียกว่ายังไม่ถูกตีกรอบมากละกันเราเป็นคนซนมาก เราเป็นเด็กที่ปีนต้นไม้นอนเปลปีนหลังคาเล่นอะไรแบบแมนๆหมดเลยค่ะ แต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเริ่มเข้าไปอยู่ในโรงเรียนเข้าไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ พอเราไปงานเลี้ยงเนี่ยแหละเราก็จะดุพ่อกับแม่ว่าเรียบร้อยไว้นะลูก ยิ้มไว้นะลูก อย่าซนนะลูกนั่งเฉยๆ จะทำอะไรบอกพ่อกับแม่ไม่โวกเวกโวยวายมันก็เลยทำให้หนูมีทั้ง2 character ค่ะ ก็คือเป็นลึกๆแล้วเป็นเด็กแสบเด็กซนเด็กสนุก แต่ในทางเดียวกันเราก็รู้จักกาลเทศะว่าถ้าเราเจอผู้ใหญ่หรือว่าแต่ละสถานการณ์ที่มันต้องเรียบร้อยเราก็เรียบร้อยได้เลย สำหรับพรหมลิขิตเนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์หนูไม่ได้เตรียมตัวมาค่ะ เพราะว่าตัวละครของหนูเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีความผสมผสานกันระหว่างยุคอดีตกับยุคปัจจุบันทำให้ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่า character อื่นๆในเรื่อง แต่ถึงจะเล่นง่ายก็ยังเล่นยากสำหรับหนูอยู่ เพราะว่าไม่เคยเล่นพีเรียดจ๋าขนาดนี้มาก่อนเลย เรื่องของภาษาที่เราไม่คุ้นชินเลยค่ะ การจะ improvise หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆ สิ่งที่หนูเตรียมตัวก็คือเราอ่านทำความเข้าใจบท แค่นั้นเลย พยายามอยู่กับบทเยอะๆแค่นั้นเลยค่ะ มันเป็นความดีใจมากกว่าค่ะที่ว่าเฮ้ยวันนี้เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าละครที่เราดูอยู่ในทีวีเนี่ยบุพเพสันนิวาสวันหนึ่งเราจะได้มาเล่นเป็นภาคต่อของเขาเราได้มารับบทลูกก็คือบทแม่ปราง แต่ความกดดันเนี่ยเราควบคุมสถานการณ์ข้างนอกไม่ได้มากกว่าค่ะ เราแค่รู้ว่าณวันที่เราเล่นเราแสดงเนี่ยเราเต็มที่แล้วเรามีความสุขในการทำแล้ว ผลลัพธ์จะเป็นยังไงต้องปล่อยไปต้องให้มันเป็นไป แต่ว่ารู้แค่ว่านะตอนทำเราทำเต็มที่แล้วค่ะโหย ดีมากแล้วหนูก็ตกใจมากหนูไม่คิดเลยว่า โหคือหนูออกแค่ไม่กี่ฉากของแต่ละตอนคือออกน้อยมากๆแต่คนรู้จักหนูเพิ่มขึ้นเยอะมากๆค่ะทุกคนแบบแม่ปรางแม่ปรางหรือว่าไปไหนทุกคนก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้น กระแสตอบรับคือดีมากแล้วก็ดีมากจริงๆไม่มีอะไรนอกจากคำว่าดีมากเลยค่ะ เป้าหมายในอนาคตหนูมีความฝันละกันค่ะ จริงๆอะณเวลาเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเราเล่นได้อย่างสมบทบาท เราเป็น character ในตัวละครที่เราได้รับมาจริงๆ แต่ในอนาคตก็มีความฝันว่าเราอยาก go inter บ้าง เรารู้สึกว่าเราเริ่มรู้วิธีการทำงานของที่ประเทศไทยแล้ว ใจนึงก็คืออยากเล่นหนังก่อน เพราะว่าหนูเพิ่งเล่นละครไปก็มีความฝันเล็กๆ step แรกก็คืออยากเล่นภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คืออยาก go inter ถ้าอันนี้คือเป็นความฝันที่สูงที่สุดก็คืออยาก go inter อยากรู้การทำงานของต่างประเทศ แล้วก็เหมือนไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่อื่นมา แล้วเรามาช่วยกันยกระดับวงการบันเทิงไทยให้มันดีขึ้นไปอีก มันมีสองความคิดค่ะ ว่าใจนึงก็อยากกลับไปแก้ เพราะว่า อยากเรียนร้องเพลงเพิ่ม อยากเรียนการแสดงเพิ่มขึ้น อยากรู้จักร่างกายตัวเองมากกว่านี้ เพื่อพอเข้ามาทำงานวงการบันเทิงเราจะได้เก่งเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่อีกใจก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากไปแก้ เพราะว่า ถ้าหนูกลับไปแก้เนี่ย ปัจจุบันทุกวันนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ หนูก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีแล้ว มันเป็นตัวเราในทุกวันนี้ทำให้ทุกคนได้รู้จักหนูในฉบับนี้พีพี ปุญญ์ปรีดี